สวัสดีครับพบกับรายการเตทีวีนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาใหม่ชื่อว่า คุณมิกนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผม
นี่คือเสียงนะครับ แต่ไม่เห็นหน้านะครับ เอาชีวิตรอดครับ คุณมิกครับ ห้ามโกงนะ กดเข้าไปเลยครับ ตอนนี้เป็น อี พี ที่สองแล้ว นี่ครับที่เราได้ทำการไปอยู่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน โอโจ้ด้วย คุณมิกเข้ายัง
เข้าแล้วครับ
โน่นไงคุณมิก ไปฆ่าคุณมิกกันนะครับ
อยู่ไหนครับ
นี่ครับเห็นไหมครับ
เห็นครับ
ไปติดตามช่องของคุณมิกด้วยนะครับ ชื่อว่าอะไรนะ
มิกซ่าทีวีครับ
มิกซ่าทีวีครับ เขาบอก มาฆ่าหมู ใจเย็นครับคุณมิก
หาต้นไม้ไม่เจอเลยครับผม
พูดดังๆครับ
หาต้นไม้ไม่เจอเลยครับผม
เออ พูดอย่างเงี้ย เฮ้ย
ดังๆเลยครับผม
อย่าพูดอ๋อดิ
โอเคครับ เอ๊ะ
เฮ้ย ไม่ต้องพูดอะไรละ น้องหมูจ๋ากะลี
น้องหมูเป็นกะหรี่
ทำเตาเผามาครับ เราจะมาทำเนื้อหมูเน่า เนื้อหมูเน่า ร้อนครับ
เปิดพัดลมเลยครับ
โอเคครับ
ทำไมต้องเปิดพัดลมอย่างรุนแรง
ก็เพราะว่ามันสนุกครับ แบบรอสถานครับ จากนั้นก็รอครับ คุณมิกอยู่ไหนครับ
ขุดไม้อยู่ครับ
รอครับ คุณมิกไม่ได้อัดวิดีโอนะครับ ได้แล้วอันหนึ่ง ได้อีกแล้ว เรามากระซอยกัน เต็มแล้วนี่วะ พอไป สี่อันเนื้อหมูให้พลังงานเยอะที่สุดครับ วัวจ๋า มาให้พี่ข้าหน่อย แล้ว วัตเตอร์คนละฟาก วัตเตอร์คนละฟาก อืม ตีตุด อืม ตาย จบแค่นั้นแหละ นะครับ รายชื่อคุณมิก
โอ้ย
หลุมหลุม ลึดตึดตึด
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  คุณมีหินไหมครับ
ผมกำลังขับเกาะครับ
พาไปผมแล้วครับ ผมเพิ่งเกิดครับ
นี่ครับผมใส่ตีนเลยครับ
ผมเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้ครับ เป็นวิชั่นครับ
อะไรนะครับ
ผมเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้ครับ
เป็นอะไรครับ
เป็นวิชั่นครับ
เป็นวิชั่นครับ
คำพูดอเวนเจอร์สอง ไอ้เหี้ยหมาดิวไม่มาครับ
ใช่ครับไอ้เหี้ยหมาดิวไม่มาครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราเลยเล่นสองคนเองเลย
มัน มันไปไหนครับ
ยัดตูดกระเทยควายมา
เขาบอกว่าไปเย็ดตูกระเทยหมาควายมาครับ
ไม่ใช่ครับ
อะไรครับ
มันอยู่บ้านครับ
เขาอยู่บ้านครับ
นั่งดูหนังโป๊ะอยู่
นั่งอยู่หนังโป๊อยู่ คุณมิกเขาบอกอย่างนั้นนะครับ
ถ้าคุณดิวเข้ามา คุณจะได้เสียงยินเสียงเขาครับ
ใช่ครับ
ในตอนที่ดิวมิก เตปะทะซอมบี้ครับ เขียนเข้าไปเลยครับ ตอนนั้นนะครับ เสียงเขาครับ
ใช่ครับปะทะ วี เอส นะครับ
ใช่ครับ ผมแค่ย่อครับ เอาย่อย่อย่อ
เอ้าย่อย่อย่อหมาเป็น
ทุย ขุดมาใช้ดิขุด
อะไรขุด ขวานเนี่ย
ไม่ใช่พี่ไม่ได้ใช้ขวาน
ใช่
ใช้พิกแอค
ใช่ใช่
เอาเดาเดาเดา
อ้าวไปใส่ไปทอดหนังทอดหนัง เนื้อแกะดิ วันนี้เราจะมาสร้างบ้านหลังเล็กๆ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  สร้างบ้านอยู่หลังเดียวกัน ต้องหลังใหญ่ๆอยู่กันสามคน ใช่ไหมครับ
สองครับ
ไอดิวด้วยไงครับ
โอเคครับ
ครับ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 
ให้ ให้ดิวสร้างบ้านลงสะพานลอย นั่นแหละครับวิถีชีวิตของมัน
สร้างบ้านตรงไหนดี สร้างบ้านตรงไหนดีเอ่ย
กว้างๆเลย
ตรงนี้ไหม
เหนียวแต่
นี่ตรงนี้
เอาเหี้ยเดินกับดักไอ้สัตว์
สร้าง บ้าน
ตอนนี้ผมขาดแคลนอาหารมาก ใครมีบ้าง
ผมมีครับ
อ้าว เจอลุงพีแล้ว
ทำไมครับ
ไก่ไง
นั่นมันไอ้แจ้ไหมครับ
เขาชื่อไก่ครับ
เหรอครับ
เป็นพี่น้องกับผม
อ๋อเป็นเพื่อน
ไม่ครับ เป็นเมียดิวครับ
อืม
ใครตีวะ
<laughs> ยังไม่มีใครตีเลยครับ
ไปขุดเหล็กก่อน ไอสัตว์ขุดหินไอเหี้ย
เขาบอกไปขุดเหล็กแต่เขาบอกว่าไปขุดหิน
กูเจอไข่ละ
เอ๊ะบดกระโด
เจอไข่ละ
เจอใครอะไร
ไข่เป็ด ไข่ไก่
อืม
ไข่ผู้ชาย เดี๋ยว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 เกี่ยวอะไรด้วยวะ ตอนนี้ผมบาปแล้วครับ
เพราะว่าไปเด็ดไข่ผู้ชาย
ไม่ใช่ครับ ผมฆ่าสัตว์
น้ำลายเต็มหน้าเลย ตอนนี้คุณมิกได้เกิดอาการ อาหารลดไป
ครึ่งหลอดแล้วครับผมตอนนี้
โอเคครึ่งหลอดยังไม่ปิดครับ
โอ้ใจเย็น
จะปิดโหมดผีดีไหมเนาะ
ปิดสิครับ
ทำไมอ่ะ
มันจะเกิดอันตรายเหี้ย
เกิดอันตรายเหี้ย ว่าเกิดอันตรายเหี้ย
โอ้ยโอ้ย น้ำเบาแตก
เขาบอกนะว่าแตก
ไม่ใช่ครับ ปิดดิแม่งโคตรแหลกเลยไอ้สัตว์
ยังไม่ต้องปิดครับ เรายังอยู่รอดครับ
แดกไก่ดิบแม่งเลยสัตว์
แดกเลยครับ
แดกเนื้อแพะก็ได้
เพื่อประทังชีวิตครับ
โอ้โหได้ อือหือไอสัตว์ ไหนแค่นิดเดียวมึงเพิ่มมาหลอดเดียวไอ้เหี้ย
ตอนนี้เขากำลังโวยวายอยู่นะครับ โดยการแดกอาหารไม่อร่อย
เดี๋ยวคอยดูครับ มันจะมีเหี้ยดิวเดินมาต่อยเราครับ นั่นคือซอมบี้ครับ
ปิดโหมดผีก่อนนะครับ
เออเออให้ติดตามคลิปของผมด้วยนะครับตอน
ตอนเอิม
จะวิ่ง
จะวิ่งหรือว่าจะซ่อนครับ
ได้แล้วครับ
ติดตามเลยครับไปดูเลยครับสนุกแน่ครับ สนุก
แต่ภาพจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าเราวิ่งครับถ้ากล้องไม่มีดีๆแล้วครับ
ใช่ครับ ทั้ง ทั้งวิ่งทั้ง แอบโอ้สนุกครับ
เจอแมวด้วยครับ
แวะเล่นกับแมวแป๊บนึงด้วยครับ
นี่สปอยเลยนะเนี่ยครับ เป็นไรครับ
เป็นคนนะครับ
ที่ผายแล้วหาทางขึ้นไม่เจอ <laughs> ติดอยู่ในนี้
ครับ
เจอแล้ว
เราคราฟทอสก่อนนะครับ เพื่อกลิงโกะ
กะโลลิงน่า
อืม ลิงโล
กะลิอื
อืม
ม
ไม่
ไม่นะสาร่า
เฮ้ยซอมบี้
ปู
เหรอ นี่คือ อี พี ที่สองครับฮากิ้งลิงกับหมา
เชี่ยไว้สัตว์ วิ แตก กวย
นี่คือในหันหน้ามาหน่อยครับคุณมิก
แป๊บนึงครับข้าวของ สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับผม
ไปฆ่าแกะนะครับ พูดดีครับ
จะไปปีแกะไอ้สัตว์ มานี่เลยจ้ะไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยหินอยู่ตรงนี้มึงกูไปขุดตรงนู้น
อะไร บอกตั้งนานแล้ว
โอ้โห เลือดกู ไอ้เหี้ยถึงว่ารถอาหาร
เอ้ยพี่มิกทำไมภาพหน้าจอพี่มิกชัดจัง
ยังไม่ทันชัดเลย
ปรับตรงไหน
พี่ยังไม่ปรับเลย
ปรับได้ไหมครับ กดตรงไหน
กดตรงนี้ครับ นี่ครับมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ
นี่แหละครับ ไม่ได้ช่วยได้เลย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ผิดแบบไอ้สัตว์
อันไหนครับ
อันนี้ครับสุดท้ายครับแล้วก็เปิดเลยครับนี่ครับอืมไม่เหี้ยอะไร ผมไม่รู้ครับ
อันสุดท้ายหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เครื่องผมร้อนแล้วครับ ตุ้มตาย
อืมทำไมมันเล็กจัง โอ้เล็กกว่าเดิมอีก
ใครได้ช่วยผมเลย
<laughs> ช่วยด้วย
ฮะ เฮ้ย
ภาพจอเล็กมาก
เช็คเป็ด
โอเคมาเหมือนเดิมครับต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้
ต้องขออภัยครับ
นอนก่อน
อย่าเพิ่งนอนครับ
นอนก่อนครับ
อย่าเพิ่งนอนครับเรากำลังแคสเกมครับ
มืดแล้วครับ
นี่ปรับเหี้ยอะไรวะสัสโอ้โหเจ็ดแม่โคตรใจเลยสัส ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรวะ ปรับอันไหนวะโหปรับสุดเลย
เราจะมานอนรอครับ
ผมพูดมาอีกสิบปีครับ
มันระหว่างกันตัวเกม
ไม่ปรับแล้ว
ปรับอะไร
อันสุดท้ายอันแรก เออผมเจอ
ก็บอกอันสุดท้าย ก็บอกอันสุดท้าย เอา เอาสำหรับคลิปนี้
อย่าเพิ่งจบครับ
ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
อย่าเพิ่งจบครัับ
บ